ครับเป็นงานยิงทรายทำสี powder coat นะครับ สีแดงแก้ว สี rose gold แดงแก้ว สวยไฮไฟเลย ครับได้ซูมมาดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้ๆเลยนี่ครับ จะเข้าทุกซอกทุกมุมครับ powder coat ละลายสีด้วยความร้อน 200 องศานะครับคุณน้อง สอบถามได้เลย สนใจติดต่อสอบถาม สนใจติดต่อสอบถามได้แล้วคุณน้อง 0944375129 หรือติดต่อออฟฟิศฝ่ายขายครับ 0918877 เสียงรถดัง 0918877910 ครับ สวัสดีครับ